นั่นหัวตะเฮ็ดตะเทียแรกนี่ละ
ผัดกินกับหยังล่ะ
แค่ตำน้ำจิ้มครับ ผู้ใดบ่เคยลองก็ลองเบิ่งเด้อ
เอามา มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่ง
เบิ่งเด้อครับเด้อ เบิ่งเด้อครับ เบิ่งเด้อ
โอ้ย ไฟสิไหม้บ้าน
เอา สูตรได้เนาะ
แซ่บแน่นะ
แซ่บครับ แซ่บ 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 ผู้ใดอยากนี่ โอ้ย โทรหาแมวโลด เบอร์ใด
ผัดกินกับข้าวแม่นบ่ บ่ได้ผัดแกล้มเหล้าขาวเด้เนาะ
บ่ บ่ บ่ครับ บ่เกี่ยวกับเหล้าขาว
ไปเก็บเห็ดแต่ได้กินผัดดอกแค
นี่ล่ะ เอาผัดกินกับน้ำจิ้ม ลุกบึ้มเลย
บ่ต้องผัดให้มันเปื่อยนะ ผัดพอสลดน้ำมันซื่อ
ๆ นั่นล่ะ เอา ผู้ใดอยากอะ มาถามสูตรได้ครับ
สูตรแมวโพไซ
บ่ได้ใส่ฮอดปลาแดกก็ได้ ถ้าผู้ใดมัก
แล้วแต่มัก ใส่หยังก็ใส่ได้
ว่าครับ ส่ำนี้แล้วแล้วครับ
ต้องซื้อสูตรเด้
แซ่บ
ขายบ่แพงดอก นี่แหละครับ แล้วแล้ว เตาถ่านบ้านเฮานี่ล่ะ บ่แม่นแก๊สเด้ แก๊สมันเหม็น
บ่แม่น บ่แม่นแก๊สมันเหม็นดอก บ่มีเงินซื้อเตาแก๊ส
เอาแก๊สสั่นก็ได้
เงินซื้อเหล้าหมดแล้ว
โอ้ย น้องคือกัน